เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวทีกับหมามึงกล้าทีกับมึงกลัวเราไม่สามารถพาหมีมาเจอได้จริงๆทุกคนคือแบบมันดุเกินอ่ะ และนี่ก็คือเพื่อนของหมีในวันนี้นี่เองตะเดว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  stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกับหมีครับโดยการที่เราเนี่ยจะพาหมีนะครับผมไปเจอเพื่อนใหม่อะเดาคิดว่าเพื่อนใหม่เป็นใครตัวคิดเพื่อนเป็นใครอาจจะเป็นแมวหรือจะเป็นหมาหรือจะเป็นมังกรอยากกัดกูด้วยนี่ทุกคนตอนนี้อยากจะบอกว่าหมีเนี่ยอายุครบ4 เดือนแล้วนะครับผมแล้วก็ความเล่นแรงของมันนี่บอกเลยว่าสุดตีนเนี่ยในขณะที่ผมทุ่มถืออยู่แม่งก็กัดกูเนี่ยอ๋อโอเคลงเล่นแรง ตอนนี้หมีขี้อ้อนมากทุกคนนะแล้วก็เริ่มที่จะ จำชื่อตัวเองได้แล้วครับเวลาเรียกเนาะตอนแรกก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันเนี่ยแล้วมันอยากออกข้างนอกมากเลยแต่ผมให้มันออกไม่ได้นะฮะเพราะว่าข้างนอกมีสัตว์ประหลาดตัวยักษ์รออยู่ไปไม่ได้เลยหมีไปโดนแดกเลยนะโดนแดกนะ อะไรคือการโดนแมววิ่งไล่วะเนี่ย คือเกินอ่ะเหมือนนอนมาทั้งวันแล้วมีครับเล่นแรงไปแล้วลูก และนี่ก็คือเพื่อนของหมีในวันนี้นี่เองตะเดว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  น้องเต่าต้องบอกว่าน้องเหรอวะน่าจะลุงเต่าอะลุงครับ โอ้วันนี้ลุงเหนื่อยมากเลยนะ ผักบุ้งก็ไม่ค่อยมีให้กินเดี๋ยววันนี้จะต้องไปเจอไอ้หมีอีก จะไหวไหมเนี่ย คืออันเนี้ยผมมาจำพันเต่าไม่ได้เหมือนกันทุกคนเพราะว่าพี่ผมมาเป็นคนเลี้ยงเต่าตัวนี้แต่มันเป็นเต่าที่พอ โตไปเรื่อยๆโตมาตัวใหญ่ๆอ่ะที่เขาเลี้ยงกันมาแบบ30-40 ปีทุกคนที่มันเคยเห็นในญี่ปุ่นปะที่มันเอาเต่ายักษ์ไปเดินบนถนนอ่ะมันคืออันนี้เลยเว้ยซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่ถึง5 ปีเนาะแต่ตัวก็ใหญ่มากๆนะอันนี้มี2ตัวนะผมเดี๋ยวเราจะพาน้องหมีเนี่ยมาเจอกันนะไอ้นี่ก็ขู่กันจังเนี่ยเห็นไหมทุกคน เชื่อยังว่าแบบเราไม่สามารถพาหมีมาเจอได้จริงๆทุกคนคือแบบมันดุเกินอ่ะความฝันที่จะให้ แมวสนิทกับหมาเนี่ยผมว่ายากนะ ไอ้นี่ก็ขี้อ้อนเกินไอตอนเจอหมีมึงไม่อ้อนอย่างนี้เล่าฮะ อ้อนจะทำให้ครูต่อกูยังชอบเดี๋ยวเราเอาเต่าเข้าไปในบ้านก่อน มาครับเต่าครับ โอ้โหเชือกโคตรหนัก
เฮ้ยเฮียระวัง
และนี่ก็คือ ลุงเต่าของเราวันนี้นะครับทุกคนโอ้โหตัวโคตรโคตรใหญ่เดี๋ยวผมจะเงยให้ดูนะ โอ้โห ตัวใหญ่มากทุกคนตัวใหญ่มากนะฮะอันนี้เนี่ยก็คือซื้อมา ค่อนข้างที่จะพร้อมกันเลยทุกคนแต่ตัวเนี้ยมันโตกว่าเยอะเลยดูดิดูขาดิ เหมือนไดโนเสาร์ปะ เชี่ยเดี๋ยวเนี่ยเราจะมาทำการนะครับผมอาบน้ำให้มันก่อนนะผมก่อนที่จะเข้าไปเจอหมีเพราะว่าพี่ผมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ สกปรกนิดนึงเพราะกลัวหมีมันเด็กอยู่ด้วยโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ว้าวน้องเต่าดูเหมือนลอยได้คือการอาบน้ำเต่านะครับทุกคนมันไม่มีอะไรยากเลยพี่ผมบอกว่าก็แค่เทน้ำให้มัน แค่นั้นแล้วมันก็จะว่ายเหมือนเดิมคือชีวิตประจำวันเต่ามันจะตื่นเช้ามาใช่ไหมเราก็ต้องเทน้ำให้มันเหมือนอาบน้ำปุ๊บแล้วมันก็จะขี้นะผมแล้วเราก็หยิบเอามาเนี่ยไปตากแดดเพื่อให้มันแห้งนะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะมีชีวิตประจำวันเหมือนคนก็ตรงที่ว่ากินแล้วก็นอนแล้วก็เดินเล่นบุ๊บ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 วิชาชีวิตสัตว์เนาะต้องทำอะไรเลยชิวโอเคมาอาบน้ำอันนี้คือ วิธีการขัดให้สะอาดทุกคนเราก็จะเอาแปรงสีฟันเนี่ยไปแปรงที่ตัวมันนะผมพรมน้ำก่อนพรมน้ำก่อนปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ อันนี้เราจะไม่ขัดตรงหัวนะครับทุกคนเราจะขัดแค่กระดองกับขานะครับผม ฮึบหมุน ฮึบ วู้ วู้
สงสาร
ลายสวยนะทุกคนลายเหมือนนี่เลยพวกอะไรวะพื้นไม้อะรอแป๊บนึงนะทุกแป๊บนึงนะไปหาน้องหมีนะน้องหมีเด็กอยู่นะลุงต้องสะอาดนะลุงเฮ้ยดำแล้วอะเฮ้ยดำจริงเนี่ยเอานี่เห็นไหมนี่เห็นสีป่ะสีมันจะค่อยๆจางลง
อ๋อที่มันดำๆไม่ใช่ลายมันนะฝุ่น
เออไม่ใช่ลายอ๋อ ที่ดำข้างบนไม่ใช่ลายเหรอกูถามจริงนี่แสดงว่าพี่ผมไม่ดูแลแล้วทุกคนผมต้องมาดูแลเองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำๆมันไม่ใช่ลายว่ะ มันเป็นเศษที่เราไม่ได้ขัดไว้ทุกคนดูนะอ่ะดูลองดูตรงนี้นะตรงนี้นะ โอ้ my god โอ้ my god นอกจากทาสแมวก็เป็นทาสเต่าต่อไหม โอ้โหเฮ้ยเนี่ยดูดีขาวเลย ดูดีเลยเมื่อกี้จากกระเบื้องไม้ตอนนี้กลายเป็นหินอ่อนครับตอนนี้กลายเป็นหินอ่อนครับ มีภาพแปะภาพ before after ได้ปะ before อันนี้ after นะ เชื่อมันคนละสีจริงๆอะมันโหดไปละเฮ้ยเฮ้ยดูมันโหดท่านี้ดิ เฮ้ยอันนี้เป็นการป้องกันตัวแบบโดยสมบูรณ์แบบเลย โอ้ my god ถึงเวลาอาบให้ตัวที่2นะครับทุกคนแต่ผมจะให้ น้องสาวผม เป็นคนจัดการนะครับผมให้มันอาบตัวใหญ่ทุกคน Let's go ในรอบแรกโชว์ให้คนดูเห็นก่อนว่าลายของมันเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นไม้สักนะครับผมลายอันนี้น่าจะเป็นไม้สักนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ไม้สักอันนี้ได้กลายเป็นหินอ่อนนะครับไหนลองหยิบมาเทียบหน้าดิมี่ว่ามันใหญ่ขนาดไหน เชี่ยมี่แม่งเท่าหน้ามี่เลยวะ ดูหน้าน้องนี่ดูเฉยน้องบอกปล่อยกู ต้องอาบก่อนนะอาบก่อนนะ
เฮ้ย
ออกเลยออกเลย
เฮ้ย หลุดแล้วเร็วมากจ้ะ
โอ้โหแม่งดำมากจริงๆมันควรจะมีชื่อเนาะเออ
เออใช่ตอนเด็กๆอ่ะไม่ได้ตั้งเพราะว่ามันแยกไม่ออกปะ
อ๋อเออใช่เพราะว่าตัวมันค่อนข้างเหมือนกันเนี่ยตอนนี้มันชัดเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้ตัวเล็กกว่า
เออ
B1 B2
ใจแอน
เออใจแอนเอ้ยก็เท่อยู่นะ ดูเพจครับก็ใครมีแนะนำชื่อเต่าอะไรครับแมวมาดแลนนี่ไม่ต้องนะมาดแลนนี่ไม่ต้องเอาดักก่อนกูดักก่อนเลย
เฮ้ย
ดูน้ำดิน้ำเริ่มเปลี่ยนสีละ
อย่าดูหน้ามันดิ
หน้ามันแบบเฮ้ยทำไรอะเฮ้ยทำไรอะ
ตาแป๋วเชียว
เฮ้ยทำไรอะเฮ้ยทำไรอะ หรือว่าจริงๆเต่าเขาเน้นในการที่แบบว่าดูมีลวดลายของคราบอย่างนี้หรือเปล่าใครเป็นเซียนเต่าบอกนะทุกคนว่าสิ่งที่เราขัดอยู่เนี่ยมันควรไหมกับตัวเองนี่คืออาบน้ำขนาดนี้ไหม
ยังไม่สะอาดเท่านี้
เอาจริงนะก็คือการเลี้ยงสัตว์แม่งสะอาดกว่าเลี้ยงคนอีกนะอย่างหมีเนี่ยทุกคนคือเราขี้ปุ๊บเรากดจบใช่ป่ะไอ้นี่หมีขี้ปุ๊บทรายกบต้องมานั่งเก็บใส่ถุงพลาสติกต้องมานั่งเอาไปทิ้งขยะต้องแยกขยะคัดจะกินข้าวทีต้องผสมข้าวน้ำทีจะต้องให้น้ำเคลื่อนไหวถึงจะกินนู่นนี่นั่นยากเหลือเกินเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับการล้างน้องเต่า2ตัวนะครับผมนะฮะตอนนี้เรียกเป็น B1 กับ B2 ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเอามันไปตากแห้งก่อนนะทุกคนนะเพราะตอนนี้ตัวมันเปียกเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเจอหมีกันว่าหมีจะคิดยังไงกับลุงลุง เชื่อปะหมีเจอปุ๊บแม่ง
เจ้าหมี
วันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะได้เจอเพื่อนอะไรก็ไม่รู้ ผมตื่นเต้นแต่เช้าเลย จะได้เจอเพื่อนแล้ว หรือว่าจะได้เจอลุง ใช่ไหมตื่นเต้นใช่ไหม
เฮียเข้ามาเข้ามาเลยเฮ้ยทำหน้าตื่นเต้นแล้วทำหน้าตื่นเต้น
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
แอทแท็กเหรอ
เฮ้ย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  มีครับมีครับอันนี้คือลุงไม่ใจเย็นดิลุงดูไอ้หมีดิทุกคนหมีมันแอบซุ่มอยู่ไอ้ลุงตัวนั้นมันจะกัดเรามันจะขู่เราเหมือนที่ตัวใหญ่สีน้ำตาลหรือเปล่านะไอ้นี่หนีใช่ไหมทุกคนไอ้นี่หดไปแล้ว ไอ้นี่หดไปแล้ว หมี มาแล้วมาแล้วมาแล้วตึดึงตึดึง แพ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแพ้ความอยากรู้อยากเห็นตัวเองครับเอาละครับ B1 เดินสู้ครับผม B1 เดินสู้ครับ B1 เดินสู้ครับอ่ะยังไงดีครับโอ้โหฉากนี้คือแบบว่าฉากโจโจ้นะทุกคนฉากโจโจ้นะโหโห แทนที่จะเดินหนีกลับเดินเข้ามาหา B1 คนนี้อย่างนั้นเหรออ่ะเดี๋ยวนะกูปูซะดีไอ้เหี้ยมึงถอยเฉย เฮ้ยอย่าถอยดิสู้มันสิผมว่าต้องใช้เวลาให้แบบหมีชินหน่อยนะถึงจะแบบว่ากล้าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมลองไปอุ้มมันดูเลย แต่อันนี้เราจะแบบไม่บังคับน้องจนเกินไปทุกคนเดี๋ยวน้องกลัวนะทีกับหมามึงกล้าทีกับเต่ามึงกลัวเดี๋ยวลองอุ้มดูลองอุ้มดูฮึบ นี่ครับยังไงยังไง ฮึบ เฮ้ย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 กลัวกลัวมึงกลัวนี่ โอ้แม่งกลัวทุกคนอันนี้ไป อย่ามายุ่งกับลุงเลยลุงไปแล้วลุงไปแล้วฮึบ อ่ะ ดูหมีเอาแล้วเอาแล้ว
อยากจะเป็นเพื่อน แต่ก็ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่
นี่ลงแล้วลงแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บ เป็นพวกขี้เขินหรือเปล่าขี้อายไหมเฮ้ยไอ้ไปแล้ว ที่นี่เขามีแข่งวิ่งนะกระต่ายกับเต่าไอ้กระเต่าเต่ากับเต่าแข่งกันกูไปแล้วเว้ยใครถึงข้างนอกก่อนคือผู้ที่ปลอดภัยที่สุดไปแล้วตอนนี้เรามาดูนะผมว่าระหว่าง B1 กับ B2 นะครับผมนะใครจะถึงเส้นชัยก่อนกันนะครับเอาเว้ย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 เอาไงครับคุณจะแทงหน้าไหนครับคุณคิดว่าเต่าตัวไหนจะไปถึงเส้นชัยก่อนครับคุณพี่นี่ครับคุณคิดว่าใครครับ
B2
B2 ครับลูกเพจคิดว่าใครครับทายมาเลยครับผมตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็น B2 แล้วผมว่า B1 เนี่ยดูถูกชักจูงได้ง่ายครับพี่แกนี่เลี้ยวยูเทิร์นอย่างเดียว ไปแล้วมึงเลี้ยว ซึมเลยครับ
เมื่อกี้ยังคึกอยู่เลย
ซึมเลยครับปกติห้าวเสมอขู่หมาขู่ผมขู่น้อง กลัวเต่าถามจริงอุ้ยนิ่งมากเลย
กลัวเต่า
กลัวเต่ากลัวเต่า
ไม่กลัวหมากลัวเต่า
ไม่กลัวหมาไม่กลัวหมากลัวเต่าอ่ะเยี่ยมมันเดินไปเจอมันเดินไปเจอกันเฉยเฮ้ยมึงทางออกแม่งอยู่ไหนวะปล่อยบอสแบบ เติงเติงเอ้ยบอสแบบบอสแบบกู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  หมีมันไม่ทำอะไร อยากรู้ก็อยากรู้กลัวก็กลัวเฮ้ยอ๋อไปดมกลิ่นที่มันเดินผ่านเนี่ย วิธีการตีสนิทนั่นแหละ นี่กลิ่นนี้มันชินๆไปกี้เนี่ย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ลองชื่อก่อน
ตัวอะไรวะ มีสี่ขา มีกระดอง ปกติเห็นแต่ไอตัวใหญ่สีน้ำตาล ไอ้นี่ไม่มีขนด้วย
เอาไงต่อดี ลองแบบใกล้ชิดมีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
เฮ้ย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 มีครับ
もっともう
มีครับคุณลุงไม่น่ากลัวมีครับคุณลุงครับหมีก็ไม่น่ากลัวครับ
でも気持ちが。
หมี หมีแมวสิหมี หน้าตามันอารมณ์แบบเอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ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 ไปแล้วไปแล้วต่างคนต่างกลัว
เออ
ก็บอกว่าเดี๋ยวว่าสักวันก็น่าเอ้ย มาแล้วตามแล้วครับตามแล้วครับมาครับตามหลังแล้วครับตามหลังแล้วครับแม่เก่งแต่คนหันหลังได้หมีค่อยๆดมค่อยๆดมค่อยๆดม เฮ้ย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 จึ๊ก ผมคิดว่าน่าต้องให้เวลามันแบบว่าทั้งวันจริงๆนะทั้งวันจริงๆ
เต่ามันหนีเรา
เฮ้ยมันเดินสู้มันเดินสู้ดูรู้มันเดินไปหาหรือว่าเต่าก็เป็นสัตว์โปรตีนกันเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่าหมีเนี่ยก็ค่อนข้างที่ในความรู้สึกผมนะเกือบจะเปิดใจให้แล้วแต่ก็ยังมีความรู้สึกแบบเอ๊ะไอ้นี่มันตัวอะไรวะทำไมมันไม่มีขนผมคิดว่ามันจะเหมือนแบบมันคนละสปีชีส์กันอะผมว่านะเนี่ยแต่มันก็เนี่ยครับมันพยายามจะศึกษากันตลอดนะผมเอาดิหมีเอาดิหมีสนิทกันหน่อยสนิทกันหน่อยนั่นแหละครับอย่างที่เห็นนะว่ามันมีความที่แบบว่าเหมือนผมว่ายังเก่งๆกลัวๆอยู่นะผมก็หวังว่า สักวันหนึ่งนะหมาเต่าแมวผมเนี่ยจะสนิทกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันไปได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับทุกคนว่าไอความสนิทของมันเนี่ยไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะเดี๋ยวก็จะมีถ่ายคลิปลงรูปอะไรอย่างนี้ให้เห็นนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนในวันนี้มากๆนะครับทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับใจร้าวและหมีด้วยนะครับผมแล้วอยากให้หมี ไปทำอะไรหรือไปสนิทกับใครก็บอกได้นะครับหมีจะพยายามแต่หมีกลัวจริงหมีกลัวจริงนะครับผมเจอกันทุกคนบ๊ายบาย เฮ้ยมีโบกมือด้วยว่ะเฮ้ยอยู่เป็นวะ คุณลุงก็ bye bye นะ เจอกับลุงใหม่ bye bye